สวัสดีครับพี่น้องครับกับวิถี Channel นายคนอีสานก็คือเพจเด้อพี่น้อง ครับผมได้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กับบั้งแสนเด้อพี่น้อง บั้งล้าน เฮาซื้อเอานำเขาอยู่ แต่ว่าก็คันบ่มีเวลาก็ซื้อเอานำเขาก็ง่ายคือกันครับ 100 ได้สี่อัน อันละ 25 บาท หรือแล้วแต่ร้านครับพี่น้อง เดี๋ยวยามใส่ลิ้นจั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ พ้อกันอีกครั้งนะครับ กับการเฮ็ดลอบ ลอบซิ่ง ลอบซิ่ง แงบซิ่ง สมัยใหม่ครับพี่น้อง กะมื้อนั้นพากันเฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้เรียบร้อยดีครับ ถ้ามาถ่ายอันนี้ เฮ็ดอัน ขั้นตอนสำคัญมันก็คือการเฮ็ดทางเข้าพี่น้อง ปากมัน ปากทางเข้า นี่ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ครับ อันนี้นี่ซื้อมาแถวบ้านผมเมตรละ 40 บาทเด้อครับ ตาข่ายนี่ เมตรละ 40 บาท แล้วก็ลวด ลวดนี่เมตรละ 5 บาท สิเฮ็ดได้ประมาณจัก 10 อันครับ คิดว่า เพราะอันนี้ผมเฮ็ดลอบใหญ่ บักแปดแสน ผมนำเสนอบักแปดแสนเลยมื้อนี้ เอิ้นปีนี้ ซุมเก่าผมมันหาย มาเบิ่งวิธีการเลยเด้อครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา มาเบิ่งวิธีการเลยเด้อครับ กะพวกนี้เฮากะตัด นี่ผมวัดมาแล้วนะครับผม ตัด แล้วก็โค้งงอจั่งซี้ เฮาก็ตัดลวดตามที่เฮาต้องการ หรือว่าลอบที่เฮาใส่ปากท่อเด้อครับ ปากลอบ ปากแงบที่เฮาใส่นั่นแหละครับ ตัดตามวงที่เฮาเฮ็ดวงไว้ วงใหญ่ก็เฮ็ด ตัดใหญ่ แล้วแต่เฮาครับ คันซื้อนำเขากับห้าอัน 100 สี่อัน 100 แต่ซุมื้อนี้เริ่มแพงขึ้นแล้วครับ สี่อัน 100 อันละ 25 บาท ปีกายนี่อันละ 20 บาทอยู่ ปีนี้เริ่มแพงขึ้น แต่ว่าซื้ออันนี้มาคุ้มกว่า คันมีเวลาเฮ็ดเด้ครับ โค้งจั่งซี้ โค้งแล้วก็เข้าอันนี้เลย อันนี้เฮาเย็บไว้แล้ว เฮาอันผูกไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาโค้งให้มันเข้ารูปแล้วก็ สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้อง ท่านที่บ่เคยเห็นบ่เคยเฮ็ดซะดอก นี่วงท่อมันครับพี่น้อง ได้ละแบบนี้ ก็เฮ็ดสองทาง หรือว่าท่านไหนอยากบีบจั่งซี้ก็ได้ครับ ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันก็บ่สวยเท่าใด เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็เราก็เฮ็ดปากทางเข้ามัน อันนี้มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดปากทางเข้าเลยเด้อครับพี่น้อง นี่นำเสนอบัก 800,000 ผม <laughs> ปากทางเข้ามันแล้วเด้อครับ เฮาก็วัดเอา เฮ็ดเป็นลิ้นมันครับ เฮ็ดเป็นลิ้น เฮ็ดเป็นปากทางเข้าเอา ตัดเป็นรูปจั่งซี้เด้อครับ เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นลิ้นมัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดปากทางเข้าของแงบซิ่ง ลอบซิ่งนะครับ เป็นลักษณะนี้ละ นี่ก็คือทางเข้ามัน เข้าไปแล้วมันก็สิ ยามมุดเข้าไป มุดเข้าไปปึ๊บ ปิดไว้จั่งซี้ครับ เข้าบ่ได้ ก็สิเฮ็ดสองทางนะครับ ถ้าเฮ็ดให้เบิ่งทางเดียวเด้อพี่น้อง ก็สิจบลอบซิ่งบัก 800,000 ผม นี่ละ ทางเข้าของไอ้กบ ใหญ่หนึ่ง <laughs> มันเปียงนำตัวนี้แหละครับพี่น้อง ซื้อมาราคากลมๆ 100 พอดี 100 คันซื้อนำเขานี่สี่อัน คันมาเฮ็ดเอาเองนี่อย่างน้อยก็ 10 อันครับ คันมาเฮ็ดน้อยกว่านี้ก็ 11 12 พู้นล่ะครับ คุ้มกว่า คันมีเวลาเฮ็ดเด้ครับ บ่มีเวลาเฮ็ดก็ซื้อเอา ปีกายผมก็เฮ็ดไว้อยู่สองสามอัน ปีนี้เฮ็ดเป็นแล้ว เริ่มเฮ็ดเป็น ก็เลยว่าสำหรับมือใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับคนที่เบิ่งบ่เคยเห็น บ่เคยเบิ่งเด้อครับ ก็เฮ็ดเองได้ง่ายๆคือกันครับ นี่ เฮ็ดปากทางเข้าของกบ แงบลอบซิ่ง ปีนี้800,000ผมสิทำงานบ่ มาเบิ่งนำกันเด้อครับ หลังยามไปใส่ อันนี้เฮ็ดให้มันเรียบร้อยก่อน ลวด นี่แหละอุปกรณ์ มีส่ำนี้ครับ มีลวด มีตาข่าย แล้วก็เชือก เชือกกะน้อยใหญ่ก็แล้วแต่เฮาครับ แล้วแต่เฮาสะดวก อันนี้เป็นเชือกตำสาดเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ